เอาครับตอนนี้อยู่ช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับผมอยู่กับผม Chin Nea Channel นะครับ วันนี้ก็จะมาทำ คิว แอนด์ เอ นะครับ ที่ผมไม่ได้ ทำมา นานอยู่นะ คือไม่ทำมาอยู่สี่เดือนใช่ปะ น่าจะสี่เดือนนะครับที่ผมไม่ได้ทำนะครับ โพสต์ โพสต์ลงนะ ไม่ผมไม่ได้โพสต์นะครับผม ผมก็โพสต์ลงเรื่อยๆนะครับ คิว แอนด์ เอ เออ เดี๋ยวนี้ก็จะมาอ่านคอมเมนต์แรกกันเลยนะครับผม เอาละครับ จะคอมเมนต์แรกนะครับ ก็คือของคุณไกรวิทย์อภิเดชนะครับผมถามว่าลงคลิปวันไหนบ้าง ก็ผมช่วงนี้ก็มันจะปิดปิดเทอมใช่ไหมครับ แล้วทีนี้ผมก็ไม่ค่อยมีแบบเน็ตเท่าไหร่นะครับ ผมก็จะ ลงในบางช่วงนะครับ ก็คืออาทิตย์หนึ่งลงอาทิตย์อาทิตย์ละคลิปสองคลิปนะครับ แต่ส่วนมากนะครับ คลิปที่ผมลงนะครับ จะลงใน Facebook มากกว่านะครับผม โอเคนะครับ คำถามที่สองนะครับ จากคุณเหวยว้าวนะครับผม ก็พี่ทำคลิปไลฟ์สดหน่อยครับ ก็ถ้าผมเน็ตดีผมก็จะไลฟ์นะครับ เมื่อไรพี่จะถึงร้อย sub ครับ ก็ไม่รู้ครับ ใกล้ๆถึงนะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดสิบห้า subscriber นะครับ โอ้โห นะครับผม และ และพี่มีทำเพื่อทำ YouTube สนิทกี่คน ก็ตอนนี้ก็จะมีช่อง ช่อง เอ่อ ได้คุงทีวีนะครับผม แล้วก็ช่อง Yourmame ครับ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่ออะไรไม่รู้แล้วนะครับ ผมจำไม่ได้ ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปนะครับ แล้วก็ช่องม่อนวีแซดนะครับผม ก็ ก็จะหา หาคลิปดูได้นะครับผม เดี๋ยวผมลงไว้นะครับ คำต่อไป มีสักร้อยคำถาม เอ้ย แล้วก็ เออ ก็มาดิครับ มือกล้าอ่านนะครับ อืม กล้าไม่กล้าอ่านนะครับน้องๆ แล้วก็มาคำถามของคุณเวว้าวอีกครั้งนะครับผม หนึ่ง สอง จะทำอะไร สาม เท่ากับ คุณทุกครั้งเวลาว่าง สี่ ชอบ ชอบไปไหน เฮฮาอยู่ คนเดียวหรือเปล่า หรือเวลาว่างโทรคุยทำไมที่สุด สี่ภาค สี่ภาคไหม ห้าภาค กินข้าวบ่อยไหม หนึ่ง ก็ถามว่าเวลาว่างทำอะไรก็น่าจะเล่นเกม Free Fire กับเพื่อนแล้วก็น้องๆนะครับผม แล้วก็กินข้าว กินข้าวทุกเวลาครับ หิวก็กินนะครับผม ชอบกินอะไรมากที่สุด ข้าวผัดกะเพราครับ กะเพรามันคืออะไรที่สิ่งที่แบบสิ้นคิดที่สุดในโลก แล้วเป็นอาหารที่ผมชอบมากนะครับผม เป้าหมายในชีวิตคืออะไร ก็น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ครับ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ก็จะไม่รู้เลยครับ ถ้ามันถึงงานจริงๆนะ เคยมีแฟนแล้วกี่คน <coughs> คำถามที่อะไรแบบ อืม หกสิบหกครับ โอเคนะครับ จะไม่ จะไม่ เราจะไม่ตอบคำถามนี้นะครับ ถ้ามีคำถามซ้ำมาถามว่ามีแฟนกี่คนนะ ผมยังไม่ตอบนะ ก็คือตอบไปแล้วนะครับ คือ หกสิบหก คนนะครับผม เอาละครับ จากน้อง <coughs> จากคุณเด็ก เอ่อ เด็กดื้อติดเกมนะครับผม ก็ พี่ซิงหรือเปล่าครับ คิว แอนด์ เอ ก็ซิงอยู่นะครับผม จากน้องอาซึนะนะครับ ทำ YouTube มากี่ปี ก็ยังไม่ถึงปีนะครับผม ตอนนี้มีคนคุยหรือเปล่า ก็ ก็ ก็มีอยู่นะครับ อืม จากพี่โบนะครับ บุญทิกานะครับ โอเค มาจากเอ่อแพรนะครับ คือจำชื่อเขาไม่ได้แต่อาจจะเรียกว่าชื่อแพรนะครับ เมื่อไรถึงสองร้อยซับนะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ ก็พยายามก็พยายามทำเรื่อยๆนะครับผม ถามว่าผมมีแฟนยังนะครับ ก็จากน้องกิติมานะครับ ยังครับผม ผมโสดนะครับ อืม คุยกับใครอยู่อ๋อตอนนี้ก็คุยกับแกอยู่ไง เออแต่ไม่แปลก <laughs> แอบชอบใครอยู่ไหมก็ก็มีนะครับผม แต่ไม่บอกนะครับผม ต่อไปจากคุณพิรวิทย์มาลัยนะครับหนึ่งเคยชักอ่าก็ก็ก็ต้องมีมากครับ ผู้ชายทุกคนต้องทำครับ โอเคครับต่อไปจากคุณพลอยพิลินนะครับหนึ่งมีแฟนกี่คนก็คือตอบไปแล้วนะครับ เราจะข้ามนะครับผม เป็นคนยังไง ผมก็เป็นคนแบบเออร่าเริงครับนิสัยคุยง่ายครับ แล้วแต่อารมณ์นะครับบางทีก็เป็นคนเย็นชาครับบางบางทีนะครับ ชอบเล่นเกมอะไรก็จะเป็นพวกเอ่อ อาร์ วี Free Fire แล้วก็พวกเอ่อเกมต่างๆ พวก Identity V นะครับ เกมผมถนัดมากที่สุดน่าจะเป็นพวกแนว เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับผม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ก็แนวฟาร์มเวลเก็บเวลนะครับผม เอ่อชอบผู้หญิงแบบไหนก็ชอบแบบ ก็รู้นะครับว่าต้องทำงานหรือต้องอะไรก็คือแบบแบ่งเวลาอะไรให้กันเงี้ยครับ ก็คือ ยังไงก็ได้ครับ ขอแค่ไม่นอกใจหรืออะไรก็พอครับ แบบ ทำงานบงงานบ้านเป็นนะครับ อืม
แต่เป็นของคือคนที่กินแมลงสาบได้
ไม่ชอบคนนิสัย <laughs> ไม่มาข้อที่หกครับ ไม่ชอบ ไม่ชอบคนนิสัยยังไงก็ นิสัยเหรอ อืม ก็ดูถูกคนอื่นนะครับ ก็จะไม่ชอบเป็นพิเศษแล้วนะครับ แล้วก็คนโกหกนะครับผมหลอกลวงอะไรพวกเนี้ยจะไม่ชอบอยู่แล้วนะครับ อ่า อยากมีอนาคตแบบไหนก็ต้องรอดูนะครับ อนาคตเราไม่รู้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่เราสามารถกำหนดเองได้นะครับผม
คือหาสิบหลัง คือหาสิบหลัง ฟอร์ดยี่สิบแปดคัน
<laughs> เอาจริง
โทรศัพท์พันห้าร้อยเครื่อง
อ่าอยากมีแฟนแบบไหนก็ตอบไปแล้วนะกี้นะ ก็คือมันรวมๆไปแล้วไม่คล้ายกันนะ มีคนกี่คนก็ ก็มีบ้างนะ ตอนนี้มีแฟนหรือยังยังนะ โอเค หมดนะครับ คนต่อไป โอเคครับ จากคุณพระชิดานะครับผมถ้าชื่อพี่ แล้วก็ ถามว่ามีคนในใจชื่อว่าอะไรนะครับ ก็จะบอกแค่ตัวนำหน้านะครับผมก็เป็นฟอร์ฟันนะครับผม อ่าไอดอลที่ผมชอบนั่นก็คือใครนะครับ ก็คือ Master J ครับ Master Gamer นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ที่ผมชอบก็คือ Master J แหละครับ แล้วก็อ่าน่าจะเป็นพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์นะครับผมที่ผมก็ดูดูเขานะครับ
เฮ้ยมันยิง
เขาแก
ยิงไปแล้วเหรอ
เล่นนี่เล่นสนุกดีนะครับผมให้ความรู้ด้วยนะครับผมเอาเฮฮานะครับผม แต่ส่วนมากผมชอบดูพี่เจมากกว่านะครับ พี่เจเขาแบบอืมนะครับ อืมโหดอะครับ
คือ เฮดล็อกเกอร์
ใครคือ
ฮาร์ดล็อกเกอร์เอ้ย
แรงบันดาลใจให้ทำ YouTube ก็ แรงบันดาลใจนะครับ คือผมตอนเด็กๆตอนดูออมสมัยตอนมสองนะครับ
ใช่
คือโทรศัพท์ ผมตอนนั้นก็จะไปใช้เครื่องถูเครื่องละห้าร้อยครับที่ซื้อจากเซเว่นนะครับ ตอนนั้นผม คิดที่จะทำ YouTube นะครับ ตอนนั้นก็คือแบบ คือแบบจะแบบตั้งตัวทำนะครับแต่คือตอนนั้นอยากจะทำมากนะ คือแบบ เห็นคนอื่นทำอย่างงู้นอย่างนี้อ่ะในใจตอนนั้นผมเห็นเพื่อนช่องผมทำนะ คือตอนนั้นผมอยากอยากจะทำนะครับ แต่มันทำไม่ได้คือโทรศัพท์มัน ไม่ดีนะครับ คือแบบมันช้าหรือรุ่นมันไม่ได้นะครับ
กากว่างั้น
เออใช่ นะครับ แล้วผมก็มาตอนมามมสามผมก็อยากจะทำนะ แต่ก็ไม่ได้ทำสักทีนะ เพราะโทรศัพท์โทรศัพท์เครื่องเดิมนะครับ อ่า แล้วใครเนี้ยขึ้นมาตอนมสี่ครับ ผมได้รู้จักคนคนหนึ่งครับ ที่แบบให้ผมมีแบบจิตใจในการ cast เกมนั้นนั่นก็คือนายคุงหรือทีวีนะครับผม ที่ให้ผมมาแบบจุดริเริ่มที่จะทำการ cast เกมหรือ cast อ่าอะไรอะไรนะครับ คือเขาเป็นแบบช่วยผมได้ได้แบบหลายอย่างครับ ให้กำลังใจผมตลอดนะครับ แบบอย่าทงอย่าท้ออะไรอย่างงี้ครับ มีอะไรให้ช่วยก็บอกเขานะครับ เขาก็ช่วยผมหลาย ๆ อย่างนะครับผม ฮะ ก็ก็มีนะ ให้ยืมแต่ก็ก็คืนนะครับ อืม ก็คือแบบ <laughs> นายคุงอย่าลืมติดตามห้องนายคุงด้วยนะครับผม ต่อไปก็ลักษณะผู้หญิงที่เอ่อพูดคุยอยากคุยด้วยก็คือแบบ อ่า ผมเป็นคนผมแบบผมคุยกับใครนะครับ ผมแบบรุ่นน้องที่ผมรู้จักนะครับ ผมจะแบบให้แบบคุยกันเองมากมากกว่านะครับ จะไม่ค่อยพูดคำว่าคะหรือครับนะครับ มันรู้สึกแบบแปลกๆดูแบบ มันยังไงรู้น้องเขาเคารพผมนะ แต่ผมแบบ รู้สึกแบบมันแบบออกแปลกๆอ่ะ ผมก็เลยแบบให้น้องเขาแบบพูดแบบปกติเหมือนเพื่อนเลยนะครับผม อ่า เป้าหมายจากกี่ sub นะครับ ผมถ้าใจผมนะ เอาสักล้านล้านหนึ่งก็คือเป็นอะไรที่แบบดีนะ แต่แบบ ผมก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ตอนนี้ก็จะเป็นคำถามที่หมดแล้วนะครับผมรับรวบรวมมานะครับ คือหมดแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ถ้าใครอยากมาแบบเล่น คิว แอนด์ เอ กับผมอีกนะครับ คลิปหน้าครับ อี พี ที่สามนะครับ ถ้าใครอยากแบบอยากผมทำอีกนะครับ ก็มาคอมเมนต์ได้ทางเฟซผมนะครับ นี่ก็คือชื่อเฟซผมนะครับ หน้าเฟซผมนะครับ ก็มา มา มาคอมเมนต์กันได้นะผมจะโพสต์ไว้นะครับ นี่คือเฟซหลักของผมเลยนะครับผม ก็ติดต่องานก็ติดต่อได้ทางเฟซนี้นะครับผม หรือทางแฟนเพจก็เห็นแถวชื่อนะครับผม แล้วส่วนผมจะชี้แจงเรื่อง เอ่อ เรื่อง เรื่องคลิปด้วยนะครับ เรื่อง อาร์ โอ วี นะครับ คือคลิป อาร์ โอ วี ผมจะ ไม่ลงยาวๆเลยนะครับผม ถามว่าทำไมไม่ลง ก็คือ คือช่วงนี้ผม drop ฝีมือ อาร์ โอ วี ผม drop drop มากๆครับ ก็คือแบบ ผมไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นนะครับ ส่วนมากผมไปเล่น เกม Free Fire มากกว่านะครับ ก็ ก็เลยแบบไม่อยากแบบ cast ลงอ่ะ รู้สึกแบบฝีมือผมต่ำอ่ะ ตั้งแต่เห็นตั้งแต่สองคลิปแรกใช่ไหมครับ คลิป อ่า ตัวใหม่กับคลิปรีวิว skin ไฮยาเตะนะครับ ก็คือ ตัวใหม่มันเล่นยากจริงๆนะครับผม ตอนมาแบบมันเพิ่งแบบออกมาใหม่ๆก็จะมีคนแบบแย่งเล่นอะไรกันพวกประมาณนั้นนะครับ ก็คือแบบ ยังไม่ค่อยคล่องด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนไฮยาเตะ บางคนอาจจะเห็นในแบบไลฟ์สดของผมนะครับ บางคลิปนะครับที่ผมเล่นไฮยาเตะนะครับ แล้วก็ เพื่อนก็ว่ามั่งครับว่าว่าแบบโหดเกินไปอะไรทำนองนั้น แล้วก็ย้อนกลับมาดูคลิปนี้ครับ รู้สึกแบบ อะไรวะ <laughs> เล่นอะไรแบบเล่นได้แย่นะครับ ก็รู้สึกเสียใจนะครับ ที่ผมเล่นแบบ ไฮยาเตะแบบแย่แย่เองอะครับ ก็ นะครับผม ส่วนเกม อ่า Identity V นะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นก็มาคอมเมนต์นะครับ ผมจะเล่นให้ดูนะครับผม ส่วนแบบอยากให้ผมเล่นเกมอะไรอีกก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผม ผมจะเล่นเกมนั้นให้นะครับ โอ้ย ก็ว่านะครับ <laughs> ส่วนคลิปอยากให้ทำคำคลิปแบบยังไงก็มาคอมเมนต์หรืออะไรก็ได้นะครับ ผมจะทำให้ สู่ความสามารถนะครับผมแต่ละคลิปบางคลิปผมก็ขออภัยด้วยนะครับที่งานมันเผานะครับ ก็คือผม
โอ้คุณ
รีบทำนะครับผมผมก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมรีบจริงๆนะฮะ ก็ ถ้าผมลงคลิป Free Fire เยอะๆอย่างนี้ผมก็ขออภัยนะครับ ก็คือผม ตัน อาร์ วี ครับก็คือแบบฝีมือ drop นะครับ น่าจะกลับมาเล่นตอนช่วงเปิดเทอมน่าจะช่วง อ่ากรกฎานะครับหนึ่งกรกฎานะครับ น่าจะมา เล่นให้ดูกันนะครับ ถึงตอนนั้นผมก็จะเล่นแบบ request กับไนท์คุงเลยนะครับผม เออก็ทุกคนอาจจะคิดถึงไนท์คุงกันแล้วนะครับผมก็จะเอามาเล่นด้วยนะฮะ ก็นะครับผมก็ นะครับผมเออผมลืมไปอย่างนะครับไอดอลที่พี่เขาถามนะครับ อีกคนนะครับ คนแรกที่ผมบอกไปก็คือ Master J Master Gamer ใช่ไหมครับ แล้วก็คนที่สอง อ่าพี่เอก Hard Rocker นะครับแล้วคนที่สามนะครับผมที่ผมแบบ
มีคนเรียนครับเราเจอ
แล้วผมแบบมีแรงบันดาลใจด้วยนะครับ ก็คือ พี่ดอยเซอร์นั่นเองนะครับผมที่ผมแบบดูแลติดตามแกนะครับ ก็คือแบบ
Yeah.
ในการออกของนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
Doiser's Channel.
<laughs> แล้วข้อเป็นไงก็ขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ